เสือร้องไห้
เสืออี
พิมพ์เนี่ยเมฆเสือหานเนี่ยมาเลย
แล้วถ้าบอกเสือ
เฮ้ยดูแบตด้วยก่อนพิมพ์ดูแบตด้วยดูแบตด้วย ก่อนพิมพ์ ดูแบตด้วย <laughs> ว่ามันเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวฮา เดี๋ยวมีฮา ยังไงเสือ
เสือขึ้นดิเสือขึ้นดิ
ยังไงเสือหานก็มาแล้ว
เฮ้ยเสือขึ้นดิ ย่า
ไอ้ยะ
มาแน่มาแน่มาปะ
ไอ้ยะ เฮ้ยจริง
เสือเมฆขึ้นไงเสือเมฆเสือเมฆเสือเมฆโชว์เสือเมฆ
ฮะ เสือเมฆยัง
ตะกุยตะกุยตะกุย
ไอ้บ้าเสือเมฆกับช้าง
เอราวัณอ่ะเอราวัณ
ไอ้ช้างช้างไอ้เราอะไร
ไอวัน
ช้างเขาอยู่ไหน เหรอ
เฮ้ยช้างจริง
เอ้ยขอช้างอีกทีขอช้างอีกทีขอช้างอีกที
ช้าง
ช้างเฮียร้องอย่างงี้มึงบ้าไหมมึงบ้าแล้ว
อะไร
ทำช้าง
อะไร
เหมือนมู่ร้องไง
ช้างช้างอ่ะ
อะไร
ช้างอ่ะ ช้างเฮียคอคอคอเฮียขู่เฮียอะไรแมวขู่เหรอมึงบ้าเปล่าหมู ไหนโชว์ช้างอ่ะ
ไอ้ช้างของเขานี่
เออเป็น
อย่างงี้เฉย
ไปปะเนี่ย
โชว์ช้าง
มีสองเบอร์ของพี่
มึงถ่ายโอ๊ตช้างขึ้นไงวะมึงโทรถ่ายโอ๊ตช้างขึ้นยังไง
สองเบอร์ของพี่พี่ผมมีหมดอะ
อย่างงี้เฉย
เอาให้เจอตังค์พี่หน่อย20
ปั้นปั้น
บาทเดี๋ยว
แปนไม่งี้โชว์เฉย
บอกเขาสิมาบอกอะไรผม
ช้างเฮียขู่
ไม่ใช่มันลืมเดี๋ยว
เฮียมึงบ้าช้างหมาน่ะ
ใช่
ช้างอะไรมึงขู่มึงบ้าเปล่า เขาเสืออีกรอบเสืออีกรอบเขาเสืออีกรอบเสือขึ้นไง
เดี๋ยวไป
ไหนวะไหนวะ ไอ้ของ มึงเฮีย
พี่คองกลับไปนานเลยพี่
ปะ
เอาเหรอ
เฮียคองนอนหลับแล้วไอ้ควาย
เอาเฮียไปไหนวะโทรศัพท์ไปไหนวะ
เปิดเพลงหาเพลงอยู่ ในช้างเอราวัณช้างน้ำตกเอราวัณขึ้นไงไหนลองโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เฮ้ยจริงๆไปไหนวะ
ช้างเป็นไงช้างเป็นไงช้างช้างขอช้างอีกรอบขอช้างอีกรอบ
เฮ้ยเรา
โอ้โห
ช้าง
ช้างเขย่าไฮโลไอ้สัตว์เขย่าไฮโล มึงอะไรโง่ เอาดีๆเอาดีๆช้างไงช้างเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นมึงทำเงี้ย
ช้างเสือผสมกันแล้วตอนนี้
ช้างอย่างงี้
เหี้ย
มึงลองเลย
ช้างไง ช้างไงช้างไง
เสือเมฆลองเสือเมฆ
เอ้ยมึงถือถุงอะไรวะ ถือถุงอะไรถือถุงอะไรโชว์ถุงอะไรวะ
ถุงโอเลี้ยง
เหรอเฮ้ยช้างมันยังไงเอาดีๆโอ้ตายห่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้คิว แม่ง
เอ้ย
ควยแล้วบอกว่าดูหนังเยอะ
ต้องดูเสือเมฆไม่ดูเสือเมฆมันดูเสือหานอย่างเดียวอ่ะตายเลย
ไอ้เหี้ยกูอยากดูช้างไหนเสือเมฆ
ต้องดูเสือหานด้วยดิไอ้
เสือหานไง
ต้องดูเสือเมฆดิอย่าไปดูเสือหานอย่างเดียวเลย
เสือเมฆ เสือเมฆขอเสือเมฆเสือเมฆขอเสือเมฆ มึงถือถุงอะไรวะ มึงถือถุงอะไรมาไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มึงไอ้เหี้ยอะไรมึงถือถุงอะไรมากูงงมึงถือถุงอะไรมาวะ
ซื้อข้าวผัดป้ามาเปล่า
เสือหานเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออเหรอ เหรอมึงขึ้นไงขึ้นไง ถือถุงเหี้ยอะไรมาถุงขยะเหรอไอ้เหี้ยยิ่งดูยิ่งงงว่ะ
มันเป็นเสือหานอย่างนี้ไอ้เสือเมฆอย่างนี้แล้ว
เออแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ย
เสือหาน
เหมือน
เสือหานต้องอย่างนี้
เหี้ย
เหมือนเด็กเลยว่ะ
เนี่ยขอเต็มที่เนี่ยเต็มที่เนี่ยเสือหานขอเสือหานเต็มที่เลยขึ้นไงวะ ไอ้เหี้ย
เอ้ยไหน
ไอ้เหี้ย
ไหนวะไหน
มันดูเหมือนผีจีนเลยจ้ะ
เฮ้ย ไหน
หาเพลง
เฮ้ยจริงเนี่ยพูดเรื่องจริงเลยนี่เจอตัวนะนี่แบบ จะไม่เคยติดคุกนี่ติดคุกเลย นี่จะไม่เคยติดคุกนี่ติดคุกเลย
เพราะมันขึ้นไง
เราเสือหางเสือเมฆเหรอพี่
ขึ้นไงขึ้นไง
ฮะ จาก
ขออีกทีขออีกที
ไปกระทืบเขาหมดเลยก็ติดคุกเลยอ่ะ เออ
เสือขึ้นมา
ไม่ขึ้นอ่ะ
เสือมันไม่ช่วยเสือเพ่น
เธอเพจไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยอะไรติดคุกหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แอดเอิร์ธเอเอิร์ธ ต้นเติ้ลที่ติดคุกหมดเลยอ่ะนี่ก็ติดคุกเหมือนกัน ติดคุกหมดเลยอ่ะ
เสือเสือโชว์เสือ
ติดคุกพอแบบ
แล้วตอนนั้นใช้ท่าอะไรอยู่
ตอนแรก ตอนแรกเราว่าเราติดคุกคนเดียวนะ เราไปฟันเขาอะไรเขาอะไรเงี้ยเราว่าเราติดคุกคนเดียวนะ พอมาเจอเอ้า
เสือหันมา
ไอ้เหี้ย
อีกแถบนึงอ้าวเหี้ยเสือเมฆก็มาแล้ว เหี้ยเลยเรียบร้อยเลย
เอ้ยจริงๆนี่แบบ ตอนแรกอะเรานึก
พุ่มกับอะไรขึ้นผู้การ
ว่าเราติดคุกคนเดียวเรา
อะไรขึ้นมาอิสผู้การ
กันคือว่าอะไรวะชื่ออะไรวะเรางง
ผู้การ
ว่านะ อะไรวะ
เอาเสือเมฆเอาเสือเมฆก่อนเดี๋ยวมึงก็นึกได้เอาเสือเมฆที
เราก็ลืมละ ตอนแรกเรา จะติดคุกนะ ไอ้ต้นก็อ้วก เราก็ไอ้ต้นเป็นอะไรวะ
เมา
มัน ตอนแรก เราก็ติดคุกนะ ไอ้ต้นเป็นอะไรวะ
หลายติดมึงติดกี่รอบเนี่ยคุกเนี่ย
อ๋อพี่ตีกี่รอบ
กูฟังมึงติดประมาณ 4-5 เที่ยว
ผมเออใช่ใช่
ไม่ใช่ไอ้ต้นเป็นอะไรของมันวะ ไอ้เหี้ยคนอื่นก็สั่งแล้วมันยังไม่สั่งเลยเอ้ย ที่ไหนได้มันเป็นที่สมอง
ดูหนังมากเหมือนมึง
มันระบายน้ำไม่ทันระบายน้ำออกไม่ทัน
ไม่มาคุยกับตาเขาอะไรชื่ออะไร
เขื่อนเนาะ
ระบาย
แต่ใหญ่เหรอ
ตาใหญ่
ไอ้ต้นระบายน้ำออกไม่ทัน
ไม่ปรึกษา ไม่ปรึกษาตาใหญ่เขาวะระบายน้ำของมัน
เรียบร้อยเลยระบายพอระบายน้ำไม่ทันเรียบร้อยเลย ไอ้เราก็ไอ้เหี้ยไอ้ต้นเป็นอะไรของมันวะ ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาสั่งกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เป็นคน มีติดคุกอีกวะเนี่ย
ติดคุกอยู่
โอ้ยแค่5 รอบไอ้สัสไอ้เหี้ยติดคุก5 รอบแล้วอะ
ไอ้ต้นทำไมมันไม่สั่งทีวะ
แล้วติดคุกวะ
ติดอยู่นี่ก็
ติดคุก 6
หกรอบ
ติดอยู่
โอ้ยเหี้ยมึงนี่มันนักเลงจริง